นะ
ไม่เกี่ยวกับใครเด็กสร้างบ้านทั้งนั้นแหละฮะ
วันนี้ ทุกคนอาจจะสงสัยว่า
ใครก็มีสิทธิ์ที่จะต่อสู้ในวิถี
ทำไมคลิปนี้มันสั้นกัน
การไปพูดว่าเด็กสร้างบ้านก็ไปด้อยค่าเขานั่นแหละเขาก็สู้ของเขาในความเชื่อของเขา
ก็นั่นแหละ เราจะมาเล่าเรื่องเล็กๆน้อยๆให้ฟังนะ
เขาสู้ในวิธีของเขา
ผมถึง พยายามเปรียบเทียบให้คุณให้ฟังไงว่าคุณคิดว่าก้าวร้าวเนี่ยมันรุนแรงแล้วเหรอถึงขนาดต้องฆ่าชีวิตกันหรือเปล่า
โอเค เริ่มกัน คุณสามารถ ฟังไปด้วยเล่นเกม
แต่ก่อนเนี่ยเขาสู้กันในระดับที่จะไปลุกขึ้นสู้กัน
ไปด้วยได้เลยนะเพราะว่าเราไม่ได้
ใช่มันสู้
ใช้ภาพอะไรมากมาย
เขาสู้กันไปแล้วสู้กันมาแบบนั้นเขา
แล้วก็ไม่ได้แปลว่ามันมีผลที่ work นะแต่ว่ามันเป็นวิธีในการต่อสู้1 ปีผ่านไปเนี่ยจริงๆแล้วก้าวไกลเขาโพสต์เนี่ย
โอ้
ใช่
ผมคิดว่ามันสอดคล้องกับประเด็นที่ผมนึกอยู่ในใจเหมือนกัน
ว่า
โอ้ my
ว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันคุ้มไหมที่มีรัฐบาลนี้โดยการที่ทิ้งก้าวไกลแล้วเกิด
โอ้ my
สิ่งที่เรียกว่าอะไร
โอ้ my god
เนี่ย divide and conquer เนี่ย
อ่า
บรู
ฐานเสียงทั้งสองพรรคเนี่ยขัดแย้งกันเนี่ย
ครับ
แล้วหลายสิ่งหลายอย่างมันไม่กลับมาเหมือนเดิม
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วในวันนี้ผมนั่งดูโพสต์ของพรรคก้าวไกลเนี่ยยังจำได้ไหมเนี่ย
ครับ
เพจ Facebook ของเขาบอกยังจำได้ไหมช่วงเวลานี้เมื่อ1 ปีที่แล้วคุณเคยมีความหวังประเทศนี้ขนาดไหนมีความหวัง
ผิดทางอะ
เนี่ยหลายเรื่องเขาก็ร่ายยาวเรื่องนโยบายเลิกบังคับเกณฑ์ทหารค่าแรงปรับขึ้นทุกปี
ครับ
ทุกคนมีสวัสดิการทั่วหน้าคือเขาพูดถึงนโยบายในการหาเสียง
โอเค
ค่ะ
ของเขา
ครับ
ตอนนี้เรายังเล่นเกมอยู่เนี่ย
มันก็ทำให้
เราไม่ได้ใช้ภาพอะไรมากมาย
ผมไม่ ได้มานั่งดูผลงานรัฐบาลเพื่อไทยนะ
เออ
ผมนั่งคิดว่า
ใช้ภาพ
<coughs> ที่มันแตกกันเนี่ย
โอเค ไปเลย
มันคุ้มไหม
ครับ
ที่ได้รัฐบาล
คุ้มไหม
ถึงได้บอกต้นคลิปไงว่า
มันไม่มีทางเลือกอยู่แล้ว
คุณสามารถเล่นเกมแล้วก็ฟังไปด้วยได้เลย
ผมรู้สึกว่าคือยังไงมันก็ต้องแตกตามที่สูตรวางมาครับ
ไม่มีทางเลือก ไม่งั้นให้ประยุทธ์เป็นนายกต่อ
อืม
10 เดือน
คือถ้าเพื่อไทยไม่มาจับมือกับพรรคร่วมรัฐบาลเดิม
10 เดือน คือ10 เดือนป่านนี้
ปัญหาคือ
เราอยู่กับประยุทธ์ประวิตร
ยังคบเพื่อนฝูงเซตเดิมยังคบได้เหมือนเดิมหมดเลยเนี่ย
สามปอยังอยู่
มันไม่ใช่แค่สามปออยู่ของเขาแต่ว่าฝั่งเนี้ย
เซต สี่
ที่เป็นเพื่อนกันคบหาสมาคมกันเนี่ย
ใช่
สีเดียวกันเนี่ย
ใช่
อยู่ได้เหมือนเดิมอ่ะ
อยู่ได้เหมือนเดิมแต่ประยุทธ์ยังเป็นอยู่
เผลอๆดีกว่าหรือเปล่า ไม่
ประยุทธ์
เบรก
เป็นไรไง
ยังเป็นอยู่
ผมรู้สึกวันนี้ผมเสียดายเหมือนกันนะผมว่าอารมณ์เดียวกันกับโพสต์ก้าวไกลวันนี้
ยอ
อยากให้ประยุทธ์ยังอยู่
ตรงนี้มีไว้เบรก
ผมรู้สึกว่าถ้ากลับไปไฟท์กันเหมือนเดิมเนี่ยนะ
ค่ะ แต่ประยุทธ์ยังอยู่นะ
แล้วมัน ช่างมัน who cares แต่ประเด็นคือว่าผมวันนี้ผมอารมณ์ผมเหมือนโพสต์ก้าวไกลผมรู้สึกว่าเฮ้ย
แต่เรายังไม่ได้เล่าเลยนะ
กลับไปเป็นเพื่อนกันทั้งหมดอยู่ฝั่งเดียวกันเหมือนเมื่อก่อน
โอเคเริ่มเล่ากันเลย
work กว่า
ปัญหาคือ
ทุกคนอาจจะได้ข่าวแล้วว่าบุ้งอ่ะเสียชีวิต
เพื่อนมันเยอะแล้วแต่ประชาชนยังตกทุกข์ได้ยากอยู่
อืม
เพราะว่า
ปัญหาคือ
เขาอดอาหารเขาประกาศตัวแล้วว่า
เพื่อนของเพื่อไทยเพื่อนของพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย
จะยอมอดอาหารแล้วก็ตาย
เขาหมายถึงประชาชนเขาด้วย
ที่เขาไป
มันก็ใช่ไง
ปัญหาคือ
เทแป้งใส่
มันต้องเลือก
พรรคเพื่อไทยอ่ะ
ถึงเวลาจริงๆมันต้องเลือก
เมื่อ1ปีที่แล้วอ่ะ
แต่อินฟลูเอนเซอร์มาตั้งแตกคอกันเนี่ย
วันนี้ก็ครบ
ใช่
1 ปีที่ว่าในการจัดเลือกตั้งแล้วนะเนี่ย
เขาก็รู้ว่าราคาต้องจ่ายคืออะไร คุณ หมอเลียบ
อ่า
คุณหมอมิ้ง
อ่า
ใครต่อใครที่ขึ้นเวทีคุณจตุรนต์คุณเต้ง
แล้ว
ทั้งหมดเนี้ยเขาก็รู้ว่ามันมีราคาต้องจ่ายเมื่อต้องยอม
เรื่องต่อไปก็คือ สมัยก่อน
แล้วคุ้มไหมกับราคาที่จ่ายไปนะฮะ
ก่อนที่ ticket
ไม่มีทางเลือก
เดี๋ยวเราวิเคราะห์กันต่อ
จะออกไปเนี่ย
ด่วนครับคุณผู้ชม 12:25 นาทีนะครับเพจข่าวสดออนไลน์รายงานข่าวด่วนบุ้งทะลุวังเสียชีวิตแล้วหลังหัวใจหยุดเต้น
จะโดนลบออกไปเนี่ย เขาก็จะทำ การ
ส่งร่างชันสูตรพลิกศพนะฮะ
เขามีคนต่อว่า
คือความคืบหน้าเวลา 11:30 นาทีหลังจากที่ทีมแพทย์พยาบาลช่วยเหลือ
นะ ผมอาจจะพูดไม่ชัดก็ได้ คุณลองไปพิจารณาเอาเองนะ
และส่งตัวไปรักษายังโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
เรา เอา ให้แค่นี้
ล่าสุดมีรายงานว่าบุ้งกลุ่มทะลุวัง
เรา ยกตัวอย่าง
ได้เสียชีวิตลงแล้วนะครับ โดยเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลได้ขนร่างจากห้องฉุกเฉินมาชันสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์
Oh my โอเค
โดยมีเจ้าหน้าที่ของราชทัณฑ์เดินตามมาด้วย2คนครับนี่เป็นรายงานจากข่าวสดออนไลน์
ไปเลย
ล่าสุดเลย
ครับ
นะครับ
ครับ
นะฮะ
คุณไปพิ
นะฮะแล้วก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวของบุ้งด้วยนะครับ
จารณาเอานะ ประเทศที่ว่า
โอเคครับ
แบน
ราคาที่จ่ายไป
ก็ใช่นี่
Roblox ไปก็คือเกาหลีเหนือนะ
จริงๆแล้วก้าวไกลชัยธวัชตุลาธนก็บอกอยู่เขาบอกว่าจากนี้ไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ผมยกให้แค่หนึ่งตัวอย่าง
ถ้าหากความหวังยังอยู่พวกเราก็ยังคงอยู่จะไม่มีใครมาหยุดกระแสการเปลี่ยนแปลงได้อีกแล้ว
แล้วก็ ประเทศ
ครับ
นะทุกคนยังจำความรู้สึกกันได้ไหมครับนานแค่ไหนแล้วที่เราไม่รู้สึกตื่น
ทาง อิสลาม ไม่
ทีพยายามอย่าพูดประเด็นอ่อนไหวลูก
เต้น ส่วน พิธาเขาก็
อย่าพูดอย่าพูด
เขาได้โพสต์ใน X ใน Twitter ว่า 1
อย่าพูดอะไรเป็นหลักฐานไม่ควรไม่ควร
ฮะ
ปีแล้วขอบคุณทุกๆพลังเสียง
แล้วคุณเอาไปพิจารณาเอาเองว่าประเทศ
ที่สร้างการเปลี่ยนแปลง นะได้วันนี้เมื่อ1ปีที่แล้ว
ชื่อว่าอะไร
#เลือกตั้ง66ทุกคนทำสิ่งเล็กๆคนละไม้
ไม่ต้องถามเลย
แล้ว
คนละมือ
คุณก็ไปพิจารณาเอาเองหาเอาเองนะ
เปลี่ยนแปลงจริงไหม เปลี่ยนแปลงจริงไหม
ไม่คือมันยังสำหรับเขามันยังไม่เปลี่ยนไงก็คือว่ามันเป็นรัฐบาลข้ามขั้วแล้วเสร็จแล้วหลายสิ่งหลายอย่างเหมือนเดิม
หลังจาก ครับ
แล้วสำหรับเขาเนี่ยเขาเป็นฝ่ายค้าน
ครับ
แต่เป็นฝ่ายค้านที่
แล้วนี่
รอเลือกตั้งรอบใหญ่
ครับ
สนามหน้า
ครับก่อนที่จะครบเลือกตั้ง1ปีนะฮะเมื่อวานนี้ก็มีไวรัลนะฮะที่คุณอุ๊งอิ๊งเคยพูดเอาไว้ในการปราศัยครั้งสุดท้ายของพรรคเพื่อไทยก่อนการเลือกตั้งวันนี้เมื่อปีที่แล้วนะครับมี
เรื่องสุดท้ายก็คือ ว่าเมื่อกี้ ไม่ใช่ดิ เอาอะไรดีนะ คุณอาจ
ปิดสวิตช์3 ป.ปิดสวิตช์สวคนไทย
จะยังจำได้หมดทุกคนเลยว่า
มีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีกินมีใช้ก็ถูกตั้งคำถามเหมือนกันว่าผ่านมาแล้วเนี่ยเกือบ1ปีเนี่ยนะครับพรรคเพื่อไทยที่ตอบโจทย์สิ่งเหล่านั้นหรือเปล่า
บอก
ปิดสวิตช์3ปอเนี่ยสำเร็จอันนั้นสำเร็จ
ครับ
คือตัวละคร
แล้วกำลังจะปิดสวิตช์สว
ปิดสวิตช์สว
สามพี่น้อง
หรือเปล่า
โดยกาลเวลาเนี่ยใช่
มันก็โดนอยู่แล้วหมดวาระอยู่แล้ว
นี้ก็คือระบบเกรส
เพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่าปิดสวิตช์3ปอกับปิดสวิตช์สวเนี่ย
ครับ
สำเร็จ
ครับ
อันนี้
ตัวละคร
มันเกิดขึ้นแล้ว
ระบบเก
มันเกิดขึ้นแล้ว
รสนั่นเอง
เกิดขึ้นจริง
ที่เหลือเกิดขึ้นจริงที่เหลือไม่รู้
ก็คือว่า
ลุงป้อมยังอยู่
สมัคร
ใช่แต่โดนปิดสวิตช์
ไม่ต้องสมัครก็ลองเล่นได้
ปิดสวิตช์สวไม่สำเร็จ เพราะว่าสวยังโหวตเลือกอยู่เพราะ
ไม่ต้องใช้ชื่ออวตารเลย
ผู้ว่ารวมเสียงไม่ได้
แต่เขากำหนด limit
เพราะว่าก้าวไกลไม่ได้ไอ้เพื่อไทยไม่ได้แลนสไลด์
ให้แค่เข้าแค่ 20 เข้า map ได้แค่20 ครั้ง
หรือว่า เพื่อก้าวไกลไม่แลนสไลด์
เขานับเป็นครั้งนะไม่ได้นับเป็นวัน
คือมันต้องได้ 374 เสียงใช่ไหมซึ่งอันนี้ปิดไม่ได้ปิดไม่สำเร็จ
ครับนะฮะ
เขาปิดไม่สำเร็จเพราะว่า2 พรรครวมกันได้แค่
ซึ่งถ้าเล่นหมดรวบภายใน
292เสียง
ครับ
ภูมิใจไทยอยากจะมาก็มาไม่ได้หรือไม่อยากจะมา
เข้าแบบ 20 ครั้งในวันเดียวเนี่ยคุณก็จบเลยคุณต้องสมัครแล้ว
ก็ได้ เพราะว่า อันเนี้ย
มันบันทึกไปในเครื่อง
ก็ติดเงื่อนไขก้าวไกลก้าวไกลติดเงื่อนไขก็ต้องยอมรับข้อเท็จจริงตัวนี้ มันก็เลยทำให้ปิดสวิตช์สวไม่สำเร็จสวก็เลยยังแบล็กเมย์ได้อยู่ก็คือยังโหวตได้
และนี่ก็คือ
นั่นก็ เป็น
จบการสนทนาแล้วนะ
ปิดสวิตช์สวสำเร็จได้
นี่คือสิ่งที่ประชาชนทวงถามไปที่พรรคเพื่อไทย
เอาไว้
นอกจากปิดสวิตช์สวปิดสวิตช์สวคนไทยมีเกียรติมีศักดิ์ศรีไหมพี่
ตอนนี้ผมเล่นเกมจนเพลินแล้ว
ศักดิ์ศรีก็มีอยู่แล้วแต่ว่ามันอยู่ที่ว่า
เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย